สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งาน เอ เอ Next Gen Agency Leader Kick Off ซีซั่นสองครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับ ขอบคุณคุณกฤษนะครับที่วันนี้มากล่าวเปิดงานนะครับ แล้วก็ส่งต่อสิ่งดีๆนะครับ แล้วก็ให้แนวทางสำหรับ Agency Next Gen ทุกท่านเลยนะครับ
กราบสวัสดีท่าน ซี อี โอ คุณกฤษจันทโนทก ท่านที่ปรึกษาอาวุโส พี่เกิ้ลคุณประกิติบุญเกียรติ พี่น้องท่านผู้บริหารหน่วยและพลังตัวแทนรวมทั้งว่าที่ผู้บริหารหน่วยรุ่นใหม่ทุกท่าน สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีความตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับทุกท่านในการ Kick Off Next Gen Agency Leader ซีซั่นที่สองนี้ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอตั้งคำถามนะครับว่าทำไมเราต้องเป็นผู้บริหารหน่วยนะครับ ผมได้มีโอกาสนะฮะพูดคุยกับท่านผู้บริหารหน่วยรุ่นใหม่ที่ประสบความสำเร็จนะครับ หลาย ๆ ท่านนะ แล้วก็พอจะสรุป สาม ประเด็นได้ดังนี้นะครับ ก็คือ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับผมมีความตื่นเต้น แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่วันนี้เรามีแขกรับเชิญ ซึ่งเป็นผู้บริหารหน่วยรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ เป็นผู้นำในยุคใหม่นะครับ ในยุคดิจิทัล ซึ่งผมบอกว่าทุกครั้งที่เจอทั้งสามท่านนี้นะครับ ผมมีความรู้สึกมีพลัง แล้วก็มีกำลังมีแรงบันดาลใจในการที่จะทำหน้าที่นะครับต่อไปนะครับในการสร้างความสำเร็จให้กับคนรุ่นใหม่ๆนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอแนะนำแขกรับเชิญในรายการในวันนี้นะครับ คนแรกนะครับ คุณณัฐ ณัฐพล รุ่งเกียรติวงศ์ผู้จัดการหน่วยจักรวาล ยี่สิบสอง เค ห้าสิบสาม ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ดีครับ
และคนที่สองนะครับ คุณแตงกวา เปรมศินีจีนพุก ผู้จัดการภาคพระนคร แปดสิบแปด จี ครับและคนที่สามนะครับ last but not least คุณไฟปัทวีสยามนิกร ผู้จัดการภาค เอ็ม ดี เพชรธนทรัพย์ครับ ก็คุณหน้าคุณตากันดีนะครับ กับทั้งสามท่าน